เอาหนึ่งสองสาม
สวัสดีป่าดู
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວສຸກຄົນອິນດີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກເຂົ້າມາຕັ້ງແຕ່ຂຸດມັນແຊງພີ່ນ້ອງ ເຊົ້ານີ້ກະມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເນາະ ມື້ນີ້ມີແຂກມາເນາະ ແຂກສາວປີໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາຕັ້ງແຕ່ອອສເຕຣເລຍ ເພິ່ນຊື້ອັນ อิหยัง ช็อกโกแลตมาเนาะพี่น้อง เฮาเลยว่าปีใหม่ว่าสิเอา <laughs> ปีใหม่ว่าสิเอาไปฝากไอ้วิน เอาไปแจกให้เด็กน้อย
เอาไป ฝากเล็กหน่อย
สวัสดี สวัสดีคร
สบายัดีพี่
บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้อง
สวัสดีครับ
พี่ชื่อหยัง เพิ่นชื่อหยัง
อันแนะนำสินะจ๊ะ
จอห์นนี่ จอห์นนี่ครับ
ไอ้จอนนี่ อ่า
พี่เพิ่นมาเที่ยวเนาะพี่น้องก็เลยเอาขนมแบบ
มาแต่ออสเตรเลียเนาะ
เอาขนมมาฝากน้องๆหกเจ็ดคนเนาะพี่น้องลูกไอวิน
มื้อนี้เลยสิเอาลงไปให้เพิ่นไปผู้ใดแน่สิไป
พี่ถือเอง ไปอีกแล้ว
ไปสายปาน
ไปครับ ไปยังคุยไปเพื่อนไปรถเดี๋ยวพาเราไป
ใครแน่สิไป เออไป ไปสามคนเท่ากันเลย
ไปซ้ำ
แล้วอยู่อยู่บ่เลย พี่ละมาตั้งแต่ออสเตรเลียมื้อวานนี่แหละพี่น้อง ปีใหม่ไปหลับแล้วเนาะ อยู่ปากเซ แล้วเคยมาลาวครั้งแรกเด้ปีใหม่ <laughs> เด็กน้อยเขากำลังอาบน้ำอยู่พอดีเนาะ เห็นยังล่ะ
เขาอาบน้ำพอดีคือเอิดเอิดเขาไปเที่ยงปะ
ให้เขาจะอาบน้ำ นี่บรรยากาศรอบบ้านเรา
อ๋อ ตรงนี้ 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 อ๋อ
โอ้ อาบน้ำบ่ล่ะ สบายดี
สบาย
ผู้ใหญ่เพิ่นเอาขนมช็อกโกแลตมาให้ จะอาบน้ำหรือบ่ อาบน้ำก่อนซะ ให้เราอาบน้ำบ่เรือลงไปข้างล่างเลยบ่
หรือว่าลงไปเบิ่งเพื่อนเราบ่จะเคยไปบ่
เออลงไปเลย เอาไปเอาไปให้เขาเจ้าอยู่พุ่นก็ได้ เขาเจ้ากำลัง
เออแล้วก็เอิญน้องๆลงไปนำ
ทำหน้าอยู่ดำหน้าอยู่ ไปลงไปข้างล่างไป
ปะ
อาบแล้วหรอบ่
อาบได้หรอบ่
<laughs> ถ้าลงขึ้นมาอาบน้ำ โอ้ อาบเบิดเสือเลยเนาะ ไป ทองดำ คำก่อนบ่
ค่อยค่อยแบบจำชื่อบ่ค่อยได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียกเรียกลำดับชื่อ
คำก่อน เขายังจำบ่ได้ อ่ะพี่เดินก่อนเลยก็ได้ครับ
ไปละปะ
อันนี้เลี้ยงปลา
ปลาเยอะด้วยอ่ะ
เป็น ทุ่งนา <laughs>
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย อันนี้ปลา
ปลานิลกับปลาหยัง บ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเอิ้นปลาหยัง แต่ว่าอยู่นี่เอิ้นปลาปาก
บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศยามแลงอากาศมันสิดีอยู่
หอมต้นข้าวเนาะ จริงๆ
ມາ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  เร็วเร็วเร็ว
ไปไปไปหาบ่าวพุ่นไปอ่าไปเสร็จไป
หายตาพ่ออูงอนี่เฮ้ย
ไปไปย่างวันนี้
ไปย่าง
สบายดีแล้วบ่หานลง
คือเป็นโคตรเนี่ยสายป่านโอ้
เอาลง
ไปไปสายป่าน
ไปเข้าคลิป
มื้อนี้สิเอาช็อกโกแลตไปให้เนาะให้เพิ่นถือมาบักหลายๆมันตั้งแต่ออสเตรเลีย <laughs> เห็นช็อกโกแลตนี่ลงมาเนาะมาอดเนาะโอ้เวลาไปกินขนมก่อนไปจะมาเอากะบ่ให้เราไปเอากะก่อนก็ได้ไปเดี๋ยวมากินขนมเลยดูอันนี้
สบายดีนิดดิ
ขยันมาก
สบายดีป่ะลูกนะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
น้องอ้นลงมาเฮ็ดหยัง
อันน้องอ่ะ
ลงมาเฮ็ดหยัง
น้องอ่ะ
น้องมาเห็นหยัง
ไป
น้องอ่ะ
สบายดีก่อน
สวัสดี
สบายดีป่ะลูก
อ๋อใช้ปานลงมาเฮ็ดหยังฮะเฮ็ดน้ำเบานี่นะโอ้ย
ไปไป
มันจะหักพ่อจ้ะเนาะจะลืมบ่าวแล้วเนาะนี่เนาะลืมบ่าวสุกแล้วบ่
ได้
จะโอ้คือว่าลืมกันเฮ้ย
บ่
ทำไมลืมนะบ่าวไปแล้วอ๋อลืมนะบ่าวเลยเด้อสายป่านเป็นคนแนวนี้เด้อ สบายดีไอ้นิว
ป่ะลูก
ร้านปีใหม่เนาะลูกครูจอยเคยทำหน้าอยู่ว่าอยู่อยู่ระยองมีคนทำหน้าอยู่บ่บ่มีติเนาะ
จะไปเป็นเสื้อผ้าก่อนจะไป
ไม่ว่าสิส่วนนรกลงมาไอวิน
เออ
เอาแท้เจ็บหลัง
ยอกยอกยอก
โอ้เจ็บหลังอย่างนี้เลย
มื้ออื่นติตอนเพนๆพาเราลงมา
เนี่ยจะ กล้วยแหละจะพาผมไปปลูกกล้วย
โอ้
พาแล้วลงน้ำหน้า
หวานดีพอดีนะให้จริงใจยังเหลือไว้
เราต้องเราก็แค่เอาต้นมันปักลงไปเนาะใช่ปะ
แม่
ปักลงไปแล้วต้องเว้นระยะไงแบบกาว
กะเอา
กะเอา
แล้วแต่เราจะกะถูกไม่ถูกบางทีก็เบี้ยวลิ้นยาไปหมด
ไอเช่นกันล่องเลยแต่ว่า
ลองแล้วผมลองแล้ววันเนี่ยเดินปวดขาอยู่เนี่ยเตรียมหน้าเลยต้องสุดหน้า
กว่าสิดำแล้วแล้วมัน
ดำนา
ให้ใหญ่ละ
ไม่สุดหน้าเขาไม่ขึ้นนะปวดขาเขาต้องทำให้มันสุด
ลูกชาวให้ชาวนาเนาะนิ้วเนาะ
ยังไม่เลิกงานอีกเนาะ
ค่ำบ่ค่ำมืดเลย
อ๋อเหรอ
ไม่มีแดด
ค่ำมืดถึงจะขึ้น
ไม่ร้อน
เพราะว่าต้องทำให้มันเสร็จ
แล้วน้ำนี่มาจากไหน
นี่แม่น้ำเซ
อ๋อ
สุดน้ำเสโดนใครจะเอาช็อกโกแลต <laughs> ໄປໃສເບິດລ່ະ
ไปผู้บอก
ເອົາໄປໃສ
เดี๋ยว
ເອີໄປຜູກກໍໄດ້ ໄປຢາຍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ ພຸ້ນ
ไปพอเออเดี๋ยวพอไปไปก็เบา
คือจังไรวะ
<laughs> เขาก็บ่จื้อຊື່ ມາເດີ້ມາກິນອັນນີ້ເດີ້ມາກິນ
คำลาบัวคำ
ช็อกโกแลตก่อน มากินขนม อื้อສະບາຍດີຊື່ຈັ່ງໃດນີ້ຜູ້ນີ້ນະ
สวัสดี
<laughs> ລູກເນາະ ໄປ
ไปไป
ດຽວພາມາດູວິຖີຊີວິດເນາະ ຂອງໄອວິນ
สบายดี
ສະບາຍດີຈ້າ ພໍ່ຈະໄປໃສ
พอทางคุม
ພໍ່ຈະໄປທາງພຸ່ມ
เลย
ขอทางคุณเลขาน้อง
ວ້າ ນ້ອງອັນນັ້ນລະແບກ ກັນນະແມ່
ทองดำบ่
ອັນນັ້ນທອງທອງດຳ
มาพี่นั่งมาพี่ เดี๋ยวมาแนะนำสื่อจะจื้อสื่อได้น้องๆได้อยู่บ่
ຊື່ບໍ່ໄດ້
จื้ออะไรวะ
ຊື່ແຕ່ຄຳ ຄຳ ຫຼາ ບົວຄ ຳ
คำดา บัวคำทองดำ
ທອງດຳ ຄຳ ກ້ອນ
คำกร
อำพร
ອຳພອນ
อำพร
กินหน่อย
ກະຖິນ
กระถิน
เลย
เจ็ดคน เอ้ยอ่าน้องท้าวอนบ่อยู่
เราไป
มีหกคน
เราไปปากซอง
เออทาน้องทาน้องทองดำทองดำขึ้นมาพี่ละ
ມາຂະໜົມເລີຫາພີ່ເລີເອື້ອຍມອນ ມາຂະໜົມ
<laughs> ขอลุงพี่เป็นคนไหนวะ
<laughs> ເລີ ເອື້ອນເອື້ອຍແລ້ວມາກໍໄດ້ ມາເອື້ອຍມາເອົາຂະໜົມເລີ
มาให้พี่ให้ก็เหมือนกันแหละ
ຄືບາດເນາະ
ป้าพี่น้องขนมมาจากออสเตรเลียเนาะ
ອອສເຕຣເລຍ ช็อกโกแลต
เบิ่งแต่กล่องก็ดูดูดีเนาะ
ອືມ
ข่อยบ่กล้ากินเหมือนข่อยเนาะข่อยเก็บไว้
ເປັນໄງ
เก็บไว้เนาะไอเชนเนาะ
<laughs> เออ
ແຊ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ເນາະ ຍາມເມື່ອຍໆມາມາກິນ ໂອ້ ຍແຊບ ປານຫຍັງ
กินเย็น
อ่ะ
ລະ
อันนี้เป็นของฝากมาจากต่างประเทศออสเตรเลีย เพราะว่ามีพี่เพิ่นมาเที่ยวแล้วเพิ่นก็เห็นน้องๆแล้วก็เอ้ยอยากซื้อขนมมาฝาก
ລອງແກະໃຫ້ນ້ອງຊິມບໍ່ເຂົາ ວ່າເນາະ ເອີ
ลองแกะบ่ เออเนาะ
ກໍວ່າ ແກະອັນໜຶ່ງນະໃຫ້ນ້ອງ ລາວ ຊິມມາມາ ຈັ່ງຊີ້ນະໃຫ້ລາວຊິມລອງເບິ່ງ ແບ່ງໃຫ້ນ້ອງ ໂອ້ ຂຶ້ນມາແຕ່ດຳນາບໍ່ລະ
ถือบังหาสุ กระทุนหมอนี่ค่ะ
เลย
ເມື່ອຍຢູ່ບໍ່ດຳນາ
ก็บ่เมื่อยปานใด
<laughs>
ธรรมดาเนาะ
โดย
ชินแล้ว
ສູ ້ໆລະ
เดี๋ยวกันแล้ว
เอาไว้ยังของพ่อ
ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາແລ້ວຕັ້ງໃຈຫາເງິນເກັ່ງໆແລ້ວຈັ່ງຊິບໍ່ໄດ້ດຳນາ
โดย
คันสมมุติว่าตั้งใจเฮียนนี่ค่ะบ่มีผลบ่
ເອົາຕັ້ງໃຈຮຽນ ຄັນມັນຮຽນເກັ່ງອີ່ຫຼີກໍແມ່ນຢູ່ ກໍຕັ້ງຮຽນກັບຫາເງິນມັນກໍເປົ້າໝາຍດຽວກໍຄືເງິນຄືກັນ
ลองกินไป
ຄັນເຮົາຮຽນເກັ່ງເຮົາກໍດີຄືກັນ ແຕ່ວ່າຄັນເຮົາຮຽນບໍ່ເກັ່ງເຮົາກໍຕັ້ງໃຈຫາເงิນ
วิสัยน้ำคำหลา
ໂອ້ ມັນອັນນີ້ ເນາະມັນ ເປື່ອຍ
โอ้มันละลายว่ะ
กินบ่
ມັນລະລາຍແລ້ວ ເອົາໃຫ້ນ້ອງຄົນລະກ້ອນກໍໄດ້ເຂົາວ່າ ແບ່ງໃຫ້ເຂົາແກະເອງຫັ້ນນະ
เออคนละก้อนแล้วก็ที่เหลือก็เก็บให้น้องเก็บไว้เนาะเอาตัวนี้ล่ะถือไว้
ເອີ ກໍ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເບິດ ຫັ້ນນະ ໃຫ້ລາວລອງຊິມເບິ່ງຊື່ໆ
ใช่
อืมอย่าเล่น
ขอบใจ
ເອົາໃຫ້ເຂົາເປັນກ້ອນເປັນກ້ອນນະປີ ເຮົາບໍ່ແກະໃຫ້ເຂົາກໍໄດ້
อะ ທີ່ເຫຼືອກໍໃຫ້ແມ່ເຮົາເກັບໄວ້ ອ່ະ ທຸເອົາ ຂອບໃຈເດີ້
กินน้ำ
อืม
ใครจะเอาบ้าง
ຂອບໃຈເດີ້
โออยู่บ่ได้ นี่เออ
โอ้ถ้าอ้นขึ้นไปอยู่ผู้ป้าคักอะไร
ขอบใจ
ตัวนี้ให้ให้เราเอาไว้กิน
ขอบใจเด้อ
แต่ว่าเขาว่ามันคือสีอันนั้น มันสิเปื่อยบ่มันสิละลายบ่
มันบ่เปื่อยมันห่อนนั่น
<coughs> มื้ออื่นเช้าอากาศเย็นกามคือเก่า
เนาะยามเช้าเนาะ ให้เขาเจ้าเอาไว้กิน
อันนี้เก็บเก็บไปกินเด้อล่ะเด้อ อันนี้เป็นของพี่เพิ่น
ขอบคุณขอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจขอบใจพี่จอนนี่เด้อสิ <laughs> ดูน้อง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับกินให้อร่อย
ๆอ่ะอันนี้เอาไว้เด้อ เก็บไว้
อ่ะอันนี้เก็บไว้
ให้เอื้อยแล้วหาไว้ทางนั้นก็ได้เอ้ยให้ผู้ใหญ่เอาไว้
นี่แกหา
<laughs> กินยามเช้านะมันสิแข็งๆ ตอนนี้มันมันผ่านอากาศร้อนมาหลายๆ มันก็เลยแบบ
ข้างวัว
หรือว่ามันละลายแต่อันข่อยแกะบ่
ลองชิมเบิ่ง ละลายบ่
แกะ
ละลายบ่บ่ละลายติ
อันอื่นอันอื่น
ใช่ไหม
<coughs>
แกะแกะให้ตัวน้อยนะตัวน้อยตัวน้อยแกะไม่ได้
เออ กินได้อยู่บ่ล่ะเด็กน้อย
มามาแกะให้แกะให้
เดี๋ยวเอื้อยแกะให้
อ้าว
โอ้บ่ละลายสุก
บ่ละลายบ่
มันละลายอันเดียวที่ข่อยแกะ
เออมันเด้
อันอื่นก็แบบ
เออมันได้อยู่
นิด
ช็อกโกแลตแท้ด้วยเนาะ
ช็อกโกแลต โอ้เหีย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 แซ่บอยู่บ่ล่ะช็อกโกแลตระวังมันเหี่ยเด้อระวังน้องถิ่มนะ
ๆเอาเอาเอา ระวังมันเหี่ยแล้วล่ะถ้าน้องบ่เอาเจ้าก็ถือเอา
เออถือป้อนมันก็ได้
ไปไปไปขอข้าวครับ
กัดคำน้อยๆแล้วก็ให้ให้น้องกิน
เออโอ้ย
ให้ไอ้อดนะติ
ใช้น้ำมีใส่
ไอ้อดมาเอาอยู่เฮือนกับสายป่านเด้อ
ไอ้อ้นเมื่ออยู่เพื่อน
นี่อยู่บ้านอยู่บ้านยังมีอยู่
คำลาน้ำกินใจใส่อันให้ปานเนี่ย
นั่นแหละ
มีบ่ใส่หน้าตัก
นี่ไงเอานี่ไง
ดูได้
เออเอาหั่นก็ได้
เออ เอาน้ำใส่
เก็บอัน
ใจก่อน
เอาได้แล้วได้แล้ว
ได้บ่เอา
หนึ่งเขาแล้วว่านั่ง
เนี่ย
นั่งไผเป็นคนหนึ่งเจ้าบ่
กินรอดเอาไปเอากอดนะ
คอยค่าลำหน้า
มาคอย
อ๋อ
ไผสหนึ่งแต่ละมือเปลี่ยนที่กันแล้วแต่บ่อืม
อืมเธอละ ด้วย
ลางเทื่อกับน้องลางเทื่อกับแม่ลางเทื่อกับพ่อแล้วเปลี่ยนกัน
น้องๆหาน้อยๆเฮ็ดเวียกได้เบิดพี่น้องเฮ็ดเป็น
ที่เฮาตอนยังน้อยแล้วเนาะ
เออคือเฮาตอนยังน้อยหั้นแหละ
แม่น่ะ
ไป
ไป
อยากกินช็อกโกแลตอีกปะ
ลงน้ำหน้า
แซ่บอยู่บ่
ขั้นท่านได้กิน
ในบ้านมีเยอะเลยนะ
เลย
แซ่บอยู่บ่
แสบ
เคยกินอ่าช็อกโกแลตอยู่บ่ล่ะ
บ่
บ่เคยกิน
แต่เฮายังบ่ค่อยได้กิน <laughs> ก็ญ้อนแต่เขาเจ้าเออ
อย่าว่าแต่น้องๆเฮายังบ่ค่อยได้กินเฮายังแบบบ่บ่ค่อยสิได้กินหั้นนะ
กินช็อกโกแลตแบบธรรมดาเราก็ได้กินอยู่แบบในขนมธรรมดานะแต่ว่าช็อกโกแลตแบบแพงๆเราก็บ่ค่อยได้กินคือกัน
ตอนเย็นๆนี่ บรรยากาศดีใส่ตัวสีเขียว
ไป ไปให้น้องๆเขาเจ้าเฮ็ดเวียก
อยู่ในเมืองมัน
<laughs>
อุ๊ย
แล้วแต่คนกินเราอยู่นั่นนานก็กิน
อ้าวคือเอื้อยเลาเลยซะ
บรรยากาศข้างนอก
ฮะ
แล้วอยู่แล้วก็อยู่นี่บ่
คนก็ไม่
แล้วก็อยู่นำกันเฮ็ดเวียกนำ
หรือว่าเราเมื่อ
มีบรรยากาศ
กันบ่จ๊ะ
เอื้อยเลาเมื่อบ่
ด้วย
มื้ออื่นเรามาบ่ล่ะ
เอาแบ่งขนมให้เลาหน่อยติซะ
เอาเราไปเลยสิเฮ็ดจั่งใด
เอิ้นเลาบ่หะ
บ่ทันดอก
บ่ได้ยินเหรอ
บ่ได้ยินบ่เอาไว้ให้เลาเริ่มมื้ออื่นเริ่มมื้ออื่นเลามาอยู่บ่
อากาศเย็นๆกำลังร้อน
จังว่าอันนั้นเทื่อแล้วก็บ่ได้มา
ໂອ້ ເຂົາວ່າແລ້ວ ເຂົາວ່າແລ້ວຢູ່ນີ້ນະ ເຂົາກໍເລີຍເອົາໄວ້ อยู่นี่
หนาวแต่ร้อนเนาะ
มันเพิ่งร้อนมันเพิ่งร้อนได้สองวัน
ເຫັນ หูว่าเราสิเมื่อเอาให้เราอันหนึ่งก็ดี
ให้เราถือมานำเนาะ
อืม
ตอนแรกน่ะหนาวอยู่
ເພາະວ່າເປັນຜູ້ບາງໜຶ່ງ ຜູ້ ຜູ້ລາວຂີ່ ລົດໄປເປັນຍາດໄອວິນເນາະພີ່ນ້ອງ เรามาດຳນາຊ່ອຍ
เจ็ดแปดเก้า
แต่เดี๋ยวก็หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ກໍຄິດວ່າລາວນອນຢູ່ນີ້ <laughs> ແລ້ວກໍເມືອກ່ອນນະ ເດ້ເຫັນปี้ปี้ບອກໃຫ້ລາວຖ້າຮະ
ตอนนี้ วันที่สองแล้ว
กุมภาแล้ววันที่สองแล้ว
ໃຫ້ວິນ ເອີ້ນຖ້າ
เพิ่ง New Year
ລຸງ ວານ ລຸງວານ ບອກລາວຖ້າແດ່
แบบไปเร็วเนาะแป๊บ
ไอ้
เร็ว
เดียว
บ้าน
มากเลยแป๊บเดียวเดือนเดือนหนึ่ง
ไปแล้ว
ไอ้บ้าน
แล้ว
บอกให้เอื้อยแล้วถาแน่ถาเอาขนมน่ะ เอื้อยเสื้อสีแดงหาถาก่อนแป๊บนึง
<laughs> ເອົາແບ່ງໃຫ້ລາວຫຼາຍໆອັນໜຶ່ງທັງລຸ່ມບໍ່ທັງລຸ່ມ ເອີ
ให้ถาก่อนแป๊บนึงกูรักขี่รถเมื่อหัน เฮ้ยเฮ้ย
ໄປ
ไม่กัดหรอกครับ มัน
ເອົາໄປໃຫ້ລາວຕົວນີ້ ໄປເຮົາເດີນກັບເລີຍ <laughs> ບໍ່ບໍ່ບໍ່ຄິດວ່າລາວຊິເມືອເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ອັນນີ້
ไปเดี๋ยวเมื่อละ
ອັນນີ້ເປັນນາບ່າວຄຳສິງເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປໂອດເມືອຮະ
โห
ກັບ ບ້ານ
สุดยอดเลยเนี่ย
<laughs> ລະວັງມັນຂາດເດີ້
ทิ้งอะไรได้มั้งอะ
ອ່ະໃຫ້ນ້ອງໆຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເຮົາໄປໃຫ້ເອື້ອຍນະ ເອີ້ນລາວຖ້າທັນຢູ່ ດີແຕ່ລາວຫວຍລົດລົງເນາະ
สบาย
ຂະແລ້ວອວຍອວຍລົດລົງເປີດປະຕູ
คือใครไป
ກໍເລີຍເອີ້ນທັນ ສະເຕີດເດ້ຊະ
ก็ก็ที่นี่
ສະເຕີດເດ້ຊະ ໃກ້ຊິແລ້ວລະມັ້ງນະແລ້ວນີ້
เดี๋ยวเดี๋ยวกับเบิดกะเนาะ
ອືມ
ตัวหล่นปะ
ເພາະວ່າຄັນດຳບໍ່ທັນນີ້ມັນເສຍນີ້ມັນຊິບັງແລ້ວນີ້ເນາະ
โอ้คนขึ้นสูงเหรอโอ้
ເຮັດຄະນະໃຫ້ແຍກກໍດີແລ້ວ ສະບາຍສະດວກ
เห็นแต่ในคลิปตัวจริงโอ้โหกล้ามเป็นมัดๆเลยเนี่ย
<laughs> ແລ້ວກໍຊິໄຖໃຫ້ນີ້ຕໍ່ ໃຫ້ນີ້ແຮງໃຫຍ່ເນາະ <laughs> ໃຫ້ບັກໃຫຍ່ໆມັນຈະໃຫ້ໃຫຍ່ໆບໍ່ມີໃຫ້ນ້ອຍເລີຍ ໄປສູບນ້ຳກໍອີອີພໍ່ສູບໃຫ້ <laughs> ເອົາช็อกโกแลตให้เราเมื่อກັບຜົວລະ
เลนซ้ายครับเลนซ้ายใช่ใช่ถ้าเป็นอังกฤษจะเลนขวาเออไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิด
เอามากินอยู่วัด
ถ้าเป็นอเมริกาจะเลน
ใจเพิ่นนะครับใจเด้อใจเด้อ
<laughs>
ขอบใจหลายๆ
ไปคิดว่าสิเมื่อก็เลยอันนี้คิดว่าอยู่นำกันก็เลยเอาให้อยู่เบิด
เมื่อคุมื้อ
เมื่อคุมื้อเนาะ
ซอยอ้าย
ครับขอบใจ
มื้ออื่นมาบ่นี่
โอเค
จังว่าคันบ่อันนี้ก็มาซอยเพิ่นแหละ
ยัง ยังบอกว่าทันได้
เออ
อ๋อ
ເພິ່ນວ່າໃຫ້ ຊ່ອຍເພິ່ນ ອື
มาซอยกันเนาะ
แม่นหั้นแหล้วมันจั่งสิได้ไว
ມຊ່ວຍ ອ້າຍ ຂອບຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້
เออเป็นหยัง
ขอบใจคือกัน
<laughs>
ປ້າລູກຢູ່ເຮືອນ ມາຄັນບໍ່ບໍ່ຄ່າກໍມາຊ່ອຍເດ້
โอ้ ก็มาซอยกันดำนาไปสายป่านกลับบ้าน
ไป ไปไปกับบ่าวไปค่อย
บัดนี้กลับบ้านเรา
งานบ่ไปกับบ่าวล่ะ
ไปพี่น้อง คลิปนี้บ่าวสุกก็สิเบิดเพียงส่ำนี้แหละเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าออกทริปมื้อฮื้อเนาะ ออกทริปไปแขวงเซกองอัตตปือ ก็คือบ่าวสุกสิไปพร้อมปีใหม่เลย ปีใหม่สิพาอันอ้าย อ้ายจอนนี่นั่นแหละที่เรามาแต่ออสเตรเลียไปเที่ยวน้ำตกเนาะ บ่าวสุกเลยสิไปเป็นหมู่ปีใหม่แล้วก็ว่าตอนกลับหั้นบ่าวสุกสิบ่ได้กลับ บัดสมมุติว่าอ้ายเลาสิกลับหั้นนะ บ่าวสุกก็สิไปต่ออันนั้นเลย เซกองอัตตปือเลยหั้นนะพี่น้อง ก็ติดตามมาไปเป็นหมู่ปีใหม่นำ บ่รู้ว่าปีใหม่สิพาอ้ายเลาไปเที่ยวไสแหน่เนาะ เพราะว่าปีใหม่บ่ค่อยได้ไปไสหั้นนะ ย้านปีใหม่บ่จักบ่อนสิพาอ้ายเลาไปก็เลยว่าเอ้อ อาสาเป็นไกด์นำเที่ยวแล้วก็พาปีใหม่ไปนำเนาะ เป็นหมู่กัน พอได้อั่นสะดวกสบายแหน่ ซึ่งเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังแหน่อยู่บ้าน แล้วก็เราสิออกทริปแหน่มันก็พอดีโอกาสเหมาะเจาะหั้นนะ มันเป็นทางเดียวกันเนาะ ก็เลยสิไปทางนั้นเลย ตอนกลับก็ให้ปีใหม่กลับคนเดียวไปส่งอ้ายเลาแหละเนาะ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องว่าสุขเด้อ ฝากเบิ่งโฆษณาเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย เฮ้อ.